ยี่หว่าคะยี่หว <encia> ่าคะยี่หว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 ่าคะทำอะไรคะทำอะไรคะยี่หว่าทำอะไรคะ นี่หว่าทำอะไรคะพี<อ>่หว่าทำอะไรคะพี่หว่าคะนี่หว่าพี่หว่าทำอะไรคะพี่หว่าคะพี่หว่าทำอะไรคะ